สวัสดีค่ะ ครูเพ็ญจะมาสอนกลับรถใต้สะพานกันนะคะ วันนี้ ครูจะสอนทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากเกียร์ออโต้กันก่อนเนาะเอาง่ายๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปยากๆนะคะ กลับรถใต้สะพานก็จะเป็นลงได้ทางเดียวนะคะ หมายถึงรถวิ่งได้ทางเดียวนะคะ one way วนทางขวาไปนะคะ ที่สำคัญคือเรื่องเปิดสัญญาณไฟถ้าขับเกียร์ออโต้นะ ไม่มีอะไรก็เหมือนขับเข้าโค้งธรรมดาละค่ะ ขับเข้าโค้งแล้วไปโผล่อีกฝั่งนึงแค่นั้นเอง ไม่มีอะไร ข้างหน้านะคะ ตรงรถทัวร์เนี่ยจะเป็นทางกลับรถแล้วนะคะ เปิดสัญญาณไฟซ้ายได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมองนี่กระจกซ้ายก่อนนะคะ ว่าด้านหลังเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์มีใครตามมาไหมที่สำคัญคือรถทัวร์ไม่ควรจอดตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นทางเบี่ยงเข้านะคะ เป็นทางเบี่ยงเข้า ลอดใต้สะพาน แต่รถทัวร์มาจอดทำให้เราเบี่ยงเข้ายากนะคะ เสร็จแล้วก็เบรกลงตั้งแต่ก่อนลงเลยนะคะ ก่อนลงก็เบรกลงมาเรื่อยๆนะคะ ขับมาช้าๆนะคะ ถ้าแคบมากก็ขับช้ามากๆนะคะ ถ้าแบบนี้ไม่แคบก็ค่อยๆลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็เข้าโค้งนะคะ ไปตามทางค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ เบรกลงมา พอลงมาเสร็จปล่อยเบรกได้นะคะ แล้วก็ตอนขึ้นแตะคันเร่งเบาๆ ถ้ามันลองปล่อยเบรกก่อนซิ รถบางคันปล่อยเบรกมันก็ขึ้นได้นะคะ ปล่อยเบรกเบาๆ ดูซิรถขึ้นไหม รถขึ้นได้แล้วนะคะ ก็คันเร่งค่ะ แตะคันเร่งขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนขึ้นทางเนินปกติอะค่ะ แต่ว่าประคองรถให้ตรงทางแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็วิ่งขึ้นไปค่ะ จะมีป้ายจอด ไม่ใช่ป้ายจอด <laughs> ป้ายให้ทางนะคะ มีป้ายให้ทางอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ต้องวิ่งขึ้นไปตรงไปนะคะ นี่ตรงนี้ค่ะ วิ่งขึ้นไปตรงแล้วจอดนะคะ จอดดูรถทางขวาก่อนนะคะ เปิดสัญญาณไฟขวาด้วยนะคะ มองรถทางขวาค่ะว่าขวาว่างไหม ถ้าเลนขวาว่างออกได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ว่างต้องรอก่อนนะ รอทางขวาว่างนะคะ ว่างแล้วนะคะ นี่ในกระจกว่างแล้วค่ะ ว่างแล้วมองข้างหน้านะคะ เบี่ยงออกเลนซ้ายนะคะ ไม่ต้องไปโผล่กลางถนนนะคะ ค่อยๆวิ่งออกมาตรงออกมาค่ะ ตรงออกมาแล้วแค่เบี่ยงเล็กน้อยก็เข้าได้แล้วนะคะ อย่าลืมเปิดสัญญาณไฟให้ถูกนะคะ ไม่ใช่เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ เปิดสัญญาณไฟขวา และไอ้ป้ายให้ทางที่อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยหมายถึงให้เราจอดนะคะ จอดดูรถทางขวาแล้วมองในกระจกข้าง พอเราขึ้นมาสุดทางแล้วเนี่ยมองกระจกข้างจะเห็นนะคะ ว่ารถทางขวามาไหมนะคะ ถ้ามีรถทางขวามาหยุดค่ะ หยุดให้ทางเอกไปก่อน แต่ถ้าว่างออกได้เลยนะคะ เปิดสัญญาณขวาแล้วออกได้เลย ต่อให้ว่างก็ต้องเปิดนะ เพราะเราไม่ได้เห็นรถทุกคันที่อยู่บนถนนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไร เกียร์ดีปกติค่ะ แล้วก็เบรกลง แล้วก็แตะคันเร่งเบาๆขึ้น ที่สำคัญคือเรื่องการจอด แล้วก็การเปิดสัญญาณไฟนะคะ เปิดให้ถูกทาง ที่ยากก็คือเกียร์ธรรมดา ยากก็คือซับซ้อนหน่อยนะคะ ต้องเหยียบคลัตช์ต้องเปลี่ยนเกียร์ ต้องอะไรแบบนี้ แต่เรื่องการเปิดสัญญาณไฟก็คือเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเกียร์ธรรมดากันบ้างค่ะ คราวนี้ก็จะเป็น เกียร์ธรรมดาบ้างนะคะ กลับรถใต้สะพานนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราจะกลับรถใต้สะพานเนี่ย มันต้องลงจากทางซ้ายเท่านั้นนะคะ ก็ชิดซ้ายไว้นะคะ เปิดสัญญาณไฟซ้าย คราวนี้รถทัวร์ไม่จอดขวางแล้วนะคะ ก็เห็นไหมคะ จะมีเส้นนะคะ มีเลน เบี่ยงออกไปนะคะ อย่าลืมดูกระจกซ้ายก่อนนะคะ เสร็จแล้วเหยียบคลัตช์สุดค่ะ แต่เบรกชะลอก่อนถึงนะคะ พอเปิดสัญญาณไฟปุ๊บ เข้าช่องเบี่ยงมาแล้วเนี่ย ให้เหยียบคลัตช์สุดแต่เบรกชะลอ เมื่อกี้นี้ครูขับมาเนี่ยเกียร์3นะคะ พอครูชะลอมานะ ครูไม่ได้ขับมาเร็วนะคะ ครูเริ่มชะลอแล้วครูก็ลดเกียร์มา เสร็จแล้วเนี่ย พอถึงข้างล่างนี้นะคะ ก่อนถึงข้างล่างก็ได้นะ เหยียบคลัตช์สุดไว้ใช่ไหม ตอนเมื่อกี้นี้ตอนที่ลงมา เราก็เหยียบคลัตช์สุดแต่เบรกชะลอ ชะลอลงมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นเกียร์2นะคะ คราวนี้ครูก็ปล่อยคลัตช์ค่ะ ครูเริ่มปล่อยคลัตช์ตั้งแต่ตอนที่ครูลงมาแล้วนะคะ ลงมาถึงข้างล่าง ครูก็จะเริ่มปล่อยคลัตช์ เริ่มแตะคันเร่งเบาๆ เสร็จแล้วครูก็จะเริ่มไต่ขึ้นมานะคะ เลี้ยงคลัตช์เอาไว้นะคะ ตอนขึ้นนะคะ เลี้ยงคลัตช์ไว้นิดนึง แตะคันเร่งเบาๆ พอแตะคันเร่งเบาๆแล้วเราก็ปล่อยคลัตช์ที่เหลือได้นะคะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะ วิ่งมาจอดข้างหน้าค่ะ เหยียบคลัตช์สุดค่ะ แตะเบรก เปิดสัญญาณไฟขวานะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ มองในกระจกขวาจะเห็นนะคะ ว่ามีรถทางเลนขวามาไหม เลนที่เราจะไปนะคะ ขวาว่าง ตอนนี้ครูเห็นขวาว่างนะคะ ปึ๊บ เบี่ยงออกมาค่ะ นิดเดียวค่ะ แบบนี้นะคะ ออกมาแล้วปิดสัญญาณไฟค่ะ ครูก็เหยียบคลัตช์สุดเปลี่ยนเกียร์ต่อไปนะคะ เมื่อกี้นี้ตอนที่ครูจอดเนี่ย ครูเปลี่ยนเกียร์1ด้วยนะ เดี๋ยวเอาอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวครูอธิบายใหม่อีกรอบนึงเผื่อไม่เข้าใจ ตอนนี้เราขับผ่านหน้าโรงเรียนนะคะ ครูก็เลยไม่ได้ขับ มาไวนะคะ มันก็จะเป็นเกียร์3มานะ สมมุติเราอยู่เกียร์3มานะคะ ครูเปลี่ยนเลนแซงค่ะ ขวาว่างค่ะ เปิดสัญญาณไฟเปลี่ยนเลนขวานะคะ ครูกลับเข้าไปซ้ายเหมือนเดิมค่ะ เปิดสัญญาณไฟซ้ายเข้าซ้ายเหมือนเดิม ขับมาช้าๆ เพราะเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวแล้วนะคะ เปิดสัญญาณไฟซ้ายนะคะ มองกระจกซ้าย โอเค ซ้ายว่างนะคะ เบี่ยงเข้าค่ะ แต่เบรกเล็กน้อยนะคะ แต่เบรก เหยียบคลัตช์สุดตามค่ะ แต่เบรกก่อนเพราะอะไรคะ รถวิ่งไวนะคะ อย่างที่ครูเคยสอนมาแล้ว พอชะลอปุ๊บนะคะ ตอนนี้ครูเหยียบคลัตช์สุดไว้นะคะ แล้วครูแตะเบรกไปด้วยนะคะ เปลี่ยนเอามือมาคว้า เปลี่ยนเป็นเกียร์2ค่ะ แล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆ ในระหว่างนี้เหยียบคลัตช์อยู่นะคะ เหยียบคลัตช์จนกว่าจะถึงข้างล่างเลยค่ะ เหยียบคลัตช์สุดไว้แล้วปล่อยให้รถไหลลงมาเบาๆนะคะ เสร็จแล้วพอถึงข้างล่างค่ะ ครูเลี้ยวก่อนค่ะ ครูหมุนเลี้ยวก่อนเนี่ย ตอนนี้นะคะ ครูเลี้ยวเสร็จแล้วครูปล่อยคลัตช์ที่เหลือ ปล่อยคลัตช์ขึ้นมานะคะ ตอนนี้เราอยู่เกียร์2 ปล่อยคลัตช์ขึ้นมาค่ะ เลี้ยงคลัตช์ไว้ค่ะ แตะคันเร่งเบาๆค่ะ ตอนขึ้น แตะคันเร่งเบาๆ เลี้ยงคลัตช์ไว้ด้วยนะคะ แตะคันเร่งเบาๆ เดี๋ยวรถดับนะ แตะคันเร่งเบาๆ ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เลี้ยงคลัตช์ไว้กันดับ พอถึงตรงนี้ครูปล่อยคลัตช์หมดแล้วค่ะ พอรถวิ่งได้ระดับหนึ่งแล้ว แตะคันเร่งไว้นะคะครูเหยียบคลัตช์สุดค่ะ แตะเบรก นะคะครูจอดค่ะ เปิดสัญญาณไฟขวาค่ะ เพราะว่ารถด้านขวามานะคะครูเอามือมาคว้าเกียร์หนึ่งค่ะ ใส่เกียร์หนึ่งแล้วเรียบร้อย ขวาว่างค่ะครูปล่อยคลัตช์ขึ้นมาแตะคันเร่งนะคะ แตะคันเร่งเบาๆ แล้วก็เบี่ยงออกมาค่ะ เบี่ยงออกมานิดเดียวนะคะ พอออกมาแล้วครูปิดสัญญาณไฟค่ะ เหยียบคลัตช์สุด เปลี่ยนเกียร์2ปล่อยคลัตช์ขึ้นมาครึ่งหนึ่งแตะคันเร่ง พอแตะคันเร่งแล้วครูปล่อยคลัตช์ที่เหลือนะคะ เหยียบคลัตช์สุดค่ะ ใส่เกียร์3ปล่อยคลัตช์ค่ะ ให้สุดค่ะ แล้วแตะคันเร่งเบาๆ ครูจะเปลี่ยนเลนนะคะ เพราะตรงนี้หน้าโรงเรียน เบี่ยงออกค่ะ เหยียบคลัตช์สุดค่ะ ชะลอ ถ้าอย่างนี้นะคะ จะชะลอเนี่ย เหยียบคลัตช์สุดได้เลยนะคะ ไม่ใช่เหยียบเบรกก่อนนะ เหยียบคลัตช์สุดแล้วแตะเบรกเลย เพราะว่าเราต้องชะลอเยอะนะคะ ก็แบบนี้นะคะ อันนี้คือ วิธีนะคะ กลับรถใต้สะพานสำหรับเกียร์ธรรมดานะคะ ช่วงแรกเป็นช่วงของเกียร์ออโต้นะคะ ช่วงที่2เป็นเกียร์ ธรรมดานะคะ หรือว่าหลายๆคนชอบเรียกว่าเกียร์กระปุกนั่นเองนะคะ นี่ตัวอย่างนะคะ การกลับรถใต้สะพานนะคะ ถ้ายังไงมีใครมีอะไรสงสัยนะคะ หรืออยากให้ครูทำคลิปแบบไหนอีก ถ้ามีโอกาส หรือว่างนะคะ ครูจะทำให้นะ พรุ่งนี้นะคะ ครูเดินทางแล้วนะ พรุ่งนี้ครูเดินทางไปกทมแล้วนะคะ ไปสอนเขตกรุงเทพนะคะ ไปสอนเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เดินทาง 28 เสร็จแล้ว 29 นะคะ 29 จนถึง 15 มีนา15 กันยาค่ะ ครูอยู่เขตกรุงเทพนะคะ ตอนนี้ก็จองคิวเต็มหมดแล้วนะคะ แต่ว่าคาดว่าน่าจะรับได้อีกหนึ่งคนนะคะ อีกหนึ่งคนเท่านั้น ถ้าเกิดใครอยากเรียนก็ลองติดต่อกันเข้ามาดูนะคะ ว่าครูยังรับได้อยู่ไหมนะคะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยเป็นเขตแถวแถวปทุมธานีจะดีมากเลย เพราะว่าช่วงนี้ครูไปรอบนี้เนี่ยอยู่เขตปทุมซะเยอะนะคะ ครูขอเป็นเขตปทุมละกัน ถ้าเกิดใครจะเรียนกับครูนะคะ รอบวันที่14 15 นะคะ 14 15 16 กันยานะคะ ใครอยากเรียนติดต่อครูเข้ามาเลยนะคะ ตอนนี้เลยนะ เพราะว่าถ้ารอถึงแบบ 13 14 แล้วค่อยมาสมัครเนี่ยครูว่าคงไม่ได้แล้วแหละ <laughs> วันนี้ที่ครูทำคลิปคือวันที่ 27 27 สิงหาค่ะ พรุ่งนี้ 28 เดินทางนะคะ เดินทางไปกทม ไปกรุงเทพไปปทุมนะคะ บ้านครูอยู่ปทุม อ่ะยังไงก็นะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ ใครชอบคลิปของครู ช่วงที่ครูสอนดุนะคะ ฝากไว้นิดนึง ไอ้ช่วงที่ครูสอนดุเนี่ย ไม่เป็นครูอ่ะไม่รู้หรอกนะคะ ว่าการที่เราสอนนักเรียนแล้วเนี่ยเขาไม่ทำตามเราเนี่ยจบไปแล้วจะเป็นยังไง ยิ่งวันสุดท้ายด้วย ใครมาดื้อกับครูครูดุนะ แต่จริงๆแล้วนะวันสุดท้ายไม่ควรจะมีใครดื้อนะคะ วันสุดท้ายนี่ควรจะแบบว่า ทำตามที่ครูสอนได้ พอจะรู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ครูแนะนำแค่นิดหน่อยครูบอกไปก็คือไปนะคะ ไม่มีต้องมาแบบพูดเยอะๆ ถ้าครูบอกให้ไปแล้วไม่ไปเนี่ย คือไม่ใช่ละวันจบละ อันเนี้ยก็จะโดนครูดุไปนะคะ เพราะว่าอะไร มันเป็นวันสุดท้าย คุณควรที่จะได้ความรู้จากครูให้ได้มากที่สุด แต่คุณกลับไม่ทำตามที่ครูสอน โดนค่ะ แล้วถ้าเกิดใครว่ามาโลกสวยว่า โอ๊ยทำไมครูสอนดุงี้ต้องรู้นะคะว่า ในระหว่างที่ครูสอนเนี่ยอย่างอยู่มุกดาหารเนี่ยครูสอนตั้ง8วัน ใน8วันเนี้ยครูสอนอะไรไปบ้าง แล้วเขาทำอะไรมาบ้างนะคะ ครูดูว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำแล้วเขาทำคือเขาไม่เชื่อครูเนี่ยแล้วจบแล้วจะทำยังไง จะขับแบบงูปลาปลาเหรอ ขับแบบตัวเองคิดยังไงก็ทำอย่างนั้นเหรอ มันก็ไม่ถูกนะคะ ไม่งั้นจะจ้างครูมาทำไม ครูดุเฉพาะตรงที่ไม่ฟังครูนะคะ ไม่เชื่อครู เพราะว่ามีบางคนอย่างเช่นพี่สมเนี่ยล่าสุดนะคะ ที่ครูทำคลิปไป พี่สมแก จอดรถคายูเทิร์นค่ะเนี่ยกำลังเลี้ยวข้ามมาเนี่ยคาถนนเลยค่ะคาเลนกลางเลน พอเลี้ยวมายังไม่ทันจะพ้นยูเทิร์นอ่ะพอออกตัวเนี่ยแกเบรกไว้แกไม่ยอมข้ามมาแล้ว10 ล้อมาจะมาชนน่ะก็ไอ้เพราะคำว่าไม่เชื่อครูนี่แหละ ครูสอนแล้วไม่เชื่อครูอ่ะไม่ฟังครูครูบอกให้ไปปล่อยเบรกแตะคันเร่ง แกไม่แตะนะคะ แกเหยียบเบรกเอาไว้ค่ะ แล้วรถคาอยู่กลางถนน10 ล้อมาถนนใหญ่น่ะ เมื่อวานนี้ครูสอนวันสุดท้ายครูถึงต้องดุแกนะครูบอกให้ไปแล้วไม่ไปเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่ได้มาเป็นนักเรียนครูน่ะ คุณไม่รู้หรอกว่าครูสอนยังไงที่ผ่านมาน่ะ นักเรียนของครูทำอะไรไปบ้างนะคะ ครูดุครูมีเหตุผล ใครทำได้อย่างที่ดูหลาย ๆ คลิปต้องไปดูคลิปอื่นเห็นไหมใครครูพูดอะไรพูดแล้วนักเรียนทำตามครูก็ไม่ดุค่ะ ใครทำตามที่ครูสอนจะเป็นไวนะคะ เป็นไวอย่ามาดื้อกับครูค่ะ อยากเรียนกับครูเพนอยากเรียนแล้วเป็นเห็นครูสอนละเอียด แต่ทำไมมาเรียนแล้วไม่ทำตามที่ครูสอน และอันนั้นจะเป็นไหมคะ <laughs> ครูสอนละเอียดแค่ไหนสอนให้ตายก็ไม่เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเรียนกับครูเพนมาเรียนแล้วอย่าดื้อค่ะ ครูบอกให้ทำอะไรก็ทำแล้วจะได้รอดปลอดภัยกันทั้งคู่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยใครเป็นคนรับผิดชอบคะครูเพนคุณขับรถไม่เป็นใครเป็นคนรับผิดชอบคะครูเพนอีก เสียเงินมาแล้วทำไมอะครูแต่จริงๆก็เปล่าอะครูสอนตั้งเยอะตั้งแยะไม่ทำนะคะทำแต่ที่ตัวเองคิดอ่ะฝากไว้นะคะ คลิปนี้อีกคลิปหนึ่งนะคะลอดใต้สะพานกลับรถลอดใต้สะพานนะคะ มีคนขอมานะคะ ยังไงก็คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ